เกมการศึกษาเรียงลำดับเหตุการณ์เมื่อฉันเปียกฝน อ้าว เด็กๆเคยเปียกฝนหรือเปล่าคะ ครูเหมียวเคยเปียกนะ เปียกฝนเหมือนอะไรนะ น้องหมาตกน้ำเลย เปียก โอ้โห มากมายเลยนะคะ แล้วเด็กๆมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไร เด็กๆช่วยบอกครูเหมียวได้ไหมคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองป่วย ไหนลองตอบมาสิคะ เดี๋ยวครูเหมียวอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ในเมื่อเด็กๆเปียกฝน เด็กๆควรจะทำอย่างไร นะคะ ลำดับแรกเลย เมื่อเราเปียกฝน เรากลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ ก็ควรถอดชุดที่เปียกออกทันที ไม่รอช้านะ ต้องถอดทันทีเลย 2 ไปอาบน้ำ สระผม นะคะ 3 เช็ดตัวให้แห้งเลย แล้วก็สวมเสื้อผ้านะคะ สวมทำไมเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเอง ครูเหมียวให้สื่อไปแล้ว เตรียมสื่อมาเลย เตรียมบัตรภาพเรียงลำดับเหตุการณ์เปียกฝนกันเลยค่ะ หยิบมาแล้วใช่ไหม เด็กๆเรียงลำดับภาพให้หน่อยสิคะ ว่าภาพไหนควรเป็นลำดับที่1 ลำดับที่2 และลำดับที่3 ทำได้กันไหม ครูเหมียวว่าไม่ยากเลยนะ ทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะ ตัวเลข เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วยังเขียนกันได้หรือเปล่าเอ่ย อ้าว ถ้ายังจำกันไม่ได้ หรือว่าลืมไปบ้างนิดหน่อยใช่ไหมคะ นั้นเรามาทบทวนกันเลยนะคะ อันนี้ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ บันทึกร่องรอย เราไปทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะ ตัวเลข เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วยังเขียนกันได้หรือเปล่าเอ่ย อ้าว ถ้ายังจำกันไม่ได้ หรือว่าลืมไปบ้างนิดหน่อยใช่ไหมคะนั้นเรามาทบทวนกันเลยนะคะ อันนี้ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ ทบทวนกันเสร็จแล้วก็คือต่อไปนะคะ จะให้เด็กๆทำร่องรอยเล่ม 3 หน้า 39 เด็กๆระบายสีเสื้อและกางเกงที่เปียกฝน และเขียนเลข 1 2 3 เรียงลำดับเหตุการณ์ หลังจากถอดชุดที่เปียกฝนออกแล้วนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ครูเหมียวตรวจนะคะ ครูเหมียวจะฝากนะคะเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ช่วยสอนนะคะ เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขนะคะ ครูเหมียวจะให้ผู้ปกครองนะคะ เขียนตัวเลขนะคะ สอนเด็กๆเขียนตัวเลข 1 ถึง 5 นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ฝึกเพื่อให้เด็กๆเขียนได้ เพราะว่าอยู่โรงเรียนเด็กๆก็เขียนตัวเลขเองนะคะ ตามที่คุณครูสอนนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่